สวัสดีครับ ผมชาติครับ เต็มเต็มธีรชาตินะฮะ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้ว ผมมีความคิดว่าอยากจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อเก็บบันทึกความทรงจำของผมเอาไว้ พอเริ่มจะคิด ก็ไม่ค่อยมีเวลาติดนู่นติดนี่ไปหมดนะฮะ พอดีพฤศจิกาที่ผ่านมาได้มีเวลาไปใช้ชีวิตคนเดียว ได้เดินทางท่องเที่ยว แล้วก็มีความคิดว่าถึงเวลาแล้วเราต้อง just do it ทำมันนะฮะ เมื่อกลับมาเราก็ได้เริ่ม ทำดูนะฮะ ผลมันจะเป็นยังไง จะบวกจะลบจะคูณจะหาร จะถอดรูทติด square อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะฮะทริปนี้เป็นการเดินทางแบบ backpack ไปคนเดียวหาประสบการณ์แบบแปลกๆนะฮะ เราจะไปไหน เราจะไปทีลอซูครับ ทีลอซูที่ นักเดินทางท่องเที่ยวยังไงต้องหาเวลาไปให้ได้ทีลอซูที่อุ้มผางนะฮะ เช้าวันที่จะเดินทางเราได้รับอนุมัติจากผบ.ที่บ้านเขาให้สัญญาณว่าโอเคไปได้นะฮะ สัญญาณนี้ก็แบบไม่เป็นทางการนะฮะ เช้าเราก็ติดต่อหาที่พักหาแพ็กเกจที่จะลงแพ ใช้เวลาสักชั่วโมงกว่าๆก็ได้ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาวด้วยนะ รถที่จะไปก็มีตั๋วเที่ยวเดียวไม่มีเที่ยวกลับเออทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกับเราไปทีลอซูนะฮะ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกาตอนเย็น เราก็เดินทางเริ่มเดินทาง โดยมีที่บ้านขับรถพามาส่งที่ขนส่งหมอชิด รถไม่ค่อยติดแม้จะเป็นวันหยุดสี่วัน เมื่อมาถึงขนส่งหมอชิดคนก็ไม่ค่อยเยอะนะฮะ รถออกประมาณสองทุ่มสิบนาที เมื่อตั๋วพร้อมรถพร้อมเราก็ไป ใช้เวลาเดินทางไปแม่สอดประมาณสักเจ็ดชั่วโมงนะฮะ มาถึง ตัวขนส่งแม่สอดก็ตีสี่ สิบห้านะฮะยังเช้าอยู่ยังไม่มีคน รถสองแถวที่จะไปอุ้มผางก็อยู่ในบริเวณเดียวกันนะฮะที่ชานชาลาที่ห้านะฮะ รถคันแรกก็จะออกประมาณเจ็ดโมงครึ่ง แต่จริงๆหกโมงครึ่งเขาก็มามาเตรียมแล้วฮะรถนี่คือรถที่เราจะไปกันนะฮะ ระยะทางในการเดินทางทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสี่กิโลเมตรจากแม่สอดไปอุ้มผาง ตอนแรกก็ได้ชั้น วี ไอ พี นั่ง นั่งข้างหน้าคิดว่าคงห้าชั่วโมงคงเดินทาง นั่งตรงนี้ไป เสร็จแล้วต้องเลื่อนระดับชั้นไปเป็น ซูเปอร์ วี ไอ พี เพราะว่าคนที่ ผู้โดยสารชาวบ้านที่เขามาเนี่ยเขาก็ ขึ้นมาเรื่อยๆเป็นผู้หญิงกับเป็นเด็กเราก็ต้องขยับขึ้นไปนั่งข้างบน ก็ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ควรจะ ขึ้นไปนั่งก็เป็นวิถีของชาวบ้านที่คนที่ไปอุ้มผางถ้าเต็มเขาก็ขึ้น ระยะทางไปอุ้มผางก็ประมาณห้าชั่วโมงรถสองแถวนะฮะ ก็ผ่าน หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า โค้ง กว่าจะไปถึงนะฮะ รถก็ขับไปวิวก็สวย เรา ออกจากแม่สอดมาสองชั่วโมง ก็ถึงจุดพักกลางทางที่หมวดการทางคีรีราชนะฮะ ก็เป็นจุดพักรถพักคนเข้าห้องน้ำแล้วก็ กินอาหารว่างนะฮะ ระยะทางจากจุดนี้ไปที่อุ้มผางก็อีกเจ็ดสิบเจ็ดกิโลหนทางจะโหดกว่าทางที่เราผ่านมานะฮะ ระหว่างทางเราก็ได้พบปะเพื่อนที่เขาเป็นไกด์เขาจะเดินทางเข้าอุ้มผางเพื่อไปเป็น ไอ้ ไกด์ของรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะฮะ เขาก็พาแนะนำระหว่างทางเราไปเรื่อยๆว่าไอ้นั้นเป็นศูนย์อพยพไอ้นี่เป็นอะไร ได้ความรู้จากเขาเยอะ เหมือนกับไกด์ส่วนตัวเลยอยู่บนหลังคารถ ค่ารถไปอุ้มผางเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบบาทแต่ว่าถ้าเขาไปส่งตามรีสอร์ทที่เราพักอยู่เนี่ย ก็หนึ่งร้อยสี่สิบบาท อันนี้อาจจะมีบวกลบกันนิดหน่อยนะฮะ ให้คนรถเขามาส่งที่เสียงซึงรีสอร์ทนะฮะ ที่นี่ เราไป เราจะล่องล่องแพกันพรุ่งนี้เราก็มาแจ้งเขาว่า เราได้เข้ามาถึงอุ้มผางแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะฮะ ตกเย็น เราก็ ไป ถนนคนเดิน มีขายของมีร้านค้าจากชาวบ้าน จากชุมชนมาขายของ เราก็เตรียมตัวแล้วก็พร้อมที่จะ เดินทางไปน้ำตกทีลอซู เจ้าหน้าที่เขาก็เตรียม เรื่องเรือแพ ยางสูบลมให้พร้อม นะฮะ รถพร้อมแล้วได้เวลาประมาณสัก สองโมงสิบห้า เราก็เดินทางไปจุดลงแพ เรือยาง เดินทางจากเสียงซึงรีสอร์ทไปก็ไม่ไกลนะฮะใช้เวลาสักสิบนาที นะฮะนี่คือเพื่อนร่วมลงแพ วันนี้คนเยอะมากนะฮะเพราะเป็นวันหยุด สี่วันที่รัฐบาลให้หยุด เขาก็จัดเตรียมเรือที่จะลงไล่ไปนะฮะว่าลำไหนไปก่อนใช้เวลาไม่นานนะฮะ แป๊บหนึ่งเพราะว่าเราพร้อมแล้ว เอาเราเริ่มเดินทาง ล่องเรือแพซึ่งใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงกว่าๆนะฮะ ผ่านโขดหินลำน้ำทิวทัศน์แถว ในการล่องแพนี่ ค่อนข้างดี นะ มีถ้ำมีหน้าผามีมีน้ำเซาะหินเป็นร่องเป็นหินงอกหินย้อยนะฮะแล้วก็ผ่านหน้าผาใช้เวลาเดินทางประมาณ ล่องเรือเนี่ยประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นชะง่อนของเขาเรียกว่าพญานาค คล้ายๆพญานาค นะ จะเหมือนหรือเปล่าเพราะว่ามุมที่เรามองเนี่ยมันต่ำแต่ว่า ดูๆแล้วก็คล้าย สวยงามมากคุ้มครับคุ้มใครได้มา ทีลอซูล่อง แพเรือยางนี่ สวยงาม เราผ่านมาก็มาถึงไอ้บริเวณที่เขาเรียกว่า น้ำตก ทีลอเจาะ น้ำตกสายรุ้ง มี ละอองของน้ำที่ตกลงมากระทบกับแสงแดดเกิดเป็นสายรุ้ง สวยงามมากครับที่บริเวณนี้ แต่คนเยอะ เรือเขาเลยไม่ได้จอดแวะถ่ายรูปก็ผ่านๆไปนะฮะ เราก็ล่องเรือมาดูธรรมชาติสองข้างทาง มีต้นไม้ใหญ่นะฮะ ถึงจุดสกัดชั่วคราวบ่อน้ำร้อนนะฮะเป็นที่พักกลางทางในระหว่าง ล่องเรือครั้งนี้ มี ซุปเปอร์มาร์เก็ตกลางดงหรือเซเว่นกลางป่าที่เขาเรียกเรียกกันนะฮะเป็นจุดพักระหว่างทาง ก็มีให้เติม อาหารนะฮะมี ของว่างให้กินกันนะฮะ ช่วยอุดหนุนชาวบ้านเขานะฮะ เราก็ ไปบริเวณที่เขาเรียกว่าบ่อน้ำร้อนลองไปดู เราก็เดินทางต่อ มี ลำห้วยเล็กๆมีอะไรแก่ง มีแก่งน้ำให้เรา สนุกกันนิดหน่อยน้ำก็จะแรงนิดนึง สองข้างทางก็สวยงาม มีต้นไม้ใหญ่ ขึ้น สูง อันนี้เป็นผา เขาเรียกว่าผาเต่าหรือ ก้อนหินคล้ายเต่า ดูฮะเหมือนหรือเปล่า มันก็คล้ายๆนะฮะ อันนี้เขาเรียกอะไรไม่ ไม่ทราบเหมือนกัน นะ ล่องเรือก็ระวังกันด้วยแล้วกันเพราะว่า ทางเป็นทางธรรมชาตินะฮะ ยิ่งช่วงคนเยอะๆเนี่ยเรือมันจะ จ่อๆกัน นะฮะ นั่งก็ระมัดระวังนิดนึง เราก็มาถึงผาเลือดซึ่งจะต้องต่อรถอีก นั่งไปอีกสิบเอ็ดกิโล นะฮะก็ประมาณสี่สิบห้านาที นะฮะเราเดินขึ้นไป จากจุดแพจอดเราเดินขึ้นไปจุดที่ รถ เนี่ยหน่วยพิทักษ์ ป่าผาเลือดนะฮะ เรามาถึงแล้ว หลังจากล่องเรือมานาน เดินทางอีกสิบเอ็ดกิโล ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีถนนก็ก็โอเคนะแต่ว่าถ้าหน้าฝนน่าจะลำบาก แล้วเราก็มาถึงน้ำตกทีลอซู นะฮะเราก็ พักกินข้าวกันก่อน ก่อนที่จะ เดินทางไปน้ำตกเติมพลังกันก่อนนะฮะ ข้าวกะเพราไข่เจียวทางรีสอร์ทก็เตรียมไว้ให้ เสร็จแล้วเราก็จะเดินต่อไปอีกนิดนึงเพื่อ เข้าสู่ ทางเข้าของ น้ำตกนะฮะซึ่งจะต้องใช้เวลาเดินอีกประมาณสัก สามสิบนาที ระยะทางประมาณสักสองกิโล กว่าๆนะฮะ ทางดีเป็นทางหินนะฮะ เรียบเดินสบายสองข้างทางก็มีต้นไม้ แล้วเราก็มาถึงน้ำตกทีลอซู อันนี้จะเรียกว่าชั้นล่างก็ได้นะฮะชั้นเราจะมองเห็นตัวน้ำตก กว้าง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะฮะ เดินก็ต้องระมัดระวังนะฮะเพราะว่ามันจะต้องเดินผ่าน ลำน้ำผ่านอะไรพวกนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนะฮะ รองเท้าถ้าไม่ใส่ก็ถอดได้ แต่ละชั้นที่เราขึ้นไปก็จะมีมุมพักมุมอะไรให้ ให้เราดู ที่นี่เขาห้าม เล่นน้ำนะฮะน้ำตกอะไรพวกนี้ แต่แช่ทงแช่เท้าอะไรพวกนี้อ่าก็พอได้นะฮะ เพราะว่า มันอันตรายอยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นชั้นบนนะฮะ ชั้นบนที่เขาอนุญาตให้เราเดินขึ้นไปได้นะ เสร็จแล้วเราก็กลับกลับมาช่วงบ่ายเนี่ยคนจะเยอะแล้ว คนจะเต็ม อ่าเราก็ได้เวลาเราก็กลับเดินทางกลับที่พัก เราก็เดินกลับไป อีกสองกิโล เดี๋ยวเรากลับที่พักคือเสียงซึงรีสอร์ทนะฮะ อันนี้เรากลับรถเที่ยวเดียวเลยนั่งรถอย่างเดียวเลย เสร็จแล้วเราก็มาถึงที่พักนะฮะเสียงซึงรีสอร์ทที่เนี่ยเขามีลำธารด้านหลัง ที่พักเราก็เดินไปที่ลำธารที่อยู่ หลังที่พักนะฮะ บรรยากาศดีนะครับน้ำเย็น มีชิงช้าน้ำใสนะฮะ หลังจากเรา เดินเที่ยวที่ทีลอซูมาทั้งวันแล้วเราก็มาแช่น้ำพัก ตรงนี้น้ำใสมากเห็นไหมครับ น้ำใส มีเชือกให้เรา เดินเล่นนะฮะน้ำค่อนข้างเชี่ยวนิดนึงแต่ก็โอเค เช้าวันรุ่งขึ้น เราก็จะมาคอยรถตอน หกโมงครึ่งเราก็ออกประมาณตีห้ากว่าเดินมา รถเที่ยวแรกออกหกโมงครึ่ง นะฮะ อาหารเช้าก็ หาปลาท่องโกน้ำเต้าหู้นะฮะสิบสองบาท ทาน อากาศก็
ไปได้ครับ
เย็นนิดๆแต่ไม่มากนะฮะ เราจากลาอุ้มผาง วันนี้ขากลับมีคนนั่งมากับเราแค่คนเดียว ขากลับเนี่ยไม่ค่อยมีคนกลับเที่ยวนี้น้อยเหมือนกับเป็นช่วงๆมีคน ขึ้นมาคนสองคนไม่ได้เยอะ เหมือนกับ สองแถว พาเรามาส่งที่แม่สอดคนเดียว ระหว่างทาง เราว่านั่งข้างล่าง รถมันสั่นมาก โยกมาก ระหว่างทางก็กลับมา จุดพักรถเหมือนเดิมนะฮะเติมพลังด้วยมาม่านะฮะ มาม่า รสแกงเขียวหวาน นะ นั่ง มาสองคนอีกคนหนึ่งก็เป็นเด็กหนุ่ม มาม่ารสแกงเขียวหวาน รสชาติกลมกล่อมดีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีข้าวเหนียว เอ่อแล้วมีข้าวต้มมัดนะมีข้าวต้มมัดที่เราซื้อมาจากที่อุ้มผางมากินเพิ่มอีกนิดหน่อย รสชาติใช้ได้ราคาไม่แพงนะ เสร็จแล้วเราเดินทางต่อด้วยรถตู้เพื่อเข้าจังหวัดตาก นะฮะเพราะเราต่อ รถ เราไม่ได้คอยขึ้นที่แม่สอดเพราะว่ารถแม่สอดจะออก ประมาณสองทุ่มอะไรอย่างนี้เราก็ ใช้วิธีเดินทางไปต่อรถที่จังหวัดตากดีกว่าจะมีรถจากเชียงใหม่อะไรพวกนี้ล่องมาเราก็หาตั๋ว เมื่อถึงขนส่งจังหวัดตากก็เช็คที่เคาน์เตอร์ก็ได้ รถทัวร์ ตอนบ่ายโมงสามสิบนาทีนะฮะเป็น รถทัวร์จากเชียงใหม่เข้ากรุงเทพ ระหว่างคอยรถก็ได้หาเสบียงรองท้อง เป็นข้าวคะน้าหมูกรอบไข่ดาวรสชาติอร่อยดีครับ ก็จบทริปทีลอซูสี่วันสองคืน อ่า แล้วเราคงพบกันใหม่นะฮะในทริปต่อไป ครับเป็นยังไงบ้างครับทริปทีลอซูสี่วันสองคืนในแบบฉบับของแบ็คแพ็คไปคนเดียวนะฮะ เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องค่าเดินทางค่ากินค่าแพ็กเกจค่าแพอะไรเนี่ยผมใส่ไว้ให้แล้วนะฮะมันเป็นราคาในแบบที่ผมไปไปแบบฉุกเฉิน ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม แล้วทริปหน้าเรามาเจอกัน สวัสดีครับ